อยากบอกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้ามาในหัวข้อ topic ที่ว่าเขาฝากมาบอกว่าอะไร เรามาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นการทำนายไพ่นะคะ โดยภาพรวม วันนี้อาจารย์นำนะคะไพ่ใหม่ที่อาจารย์ออกแบบมาเองด้วยนะ มาทำนายให้กับลูกๆทุกๆคนกันนะคะ ก็เป็น ไพ่นะคะ Message Card from Love นะ ข้อความนะคะ เป็นไพ่ข้อความความรักนะคะ เป็นข้อความนะคะ เป็นความคิดนะคะ ของคนคนนั้นนะคะ ที่อยู่ในใจลูกๆเนาะ ลูกๆอธิษฐานจิตนึกถึงคนคนนั้นไปเลย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นที่อยู่ในใจลูกๆเนี่ยฝากมาบอกว่าอะไร เรามาดูกันเนาะ ก็เป็นการ random ทำนายไพ่โดยภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้ ดีๆก็เก็บไว้นะคะ ถ้าไพ่ออกมาพลังงานไม่ดีก็อย่าคิดมากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ random สดๆกันเลย มาดูซิว่าเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจลูกๆนะคะ โอ้โห เขาฝากมาบอกว่าเธอมีคนอื่นใช่ไหม ถึงไม่สนใจฉันเลย มีอาการน้อยอกน้อยใจนะ ช่วงนี้ลูกๆไม่ค่อยสนใจเขาหรือเปล่านะคะ เขางอนแล้วนะคะลูกๆนะ นี่ เชื่อใจเขานะ เขาบอกว่าให้ลูกๆเนี่ยเชื่อใจเขา เขารักลูกๆคนเดียว เพราะฉะนั้นลูกๆเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาน้อยใจลูกๆนะ แล้วก็เป็นอารมณ์ที่ว่าต่างคนต่างน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าอะไร คือทุกคนเนี่ยอาจจะ ช่วงนี้อาจจะเพิกเฉยไม่ค่อยได้ใส่ใจสนใจเขามาดูอีกหนึ่งใบซิ เขาฝากมาบอกว่าอะไร ท้อและเหนื่อย <laughs> วันนี้พลังงานหน้าไพ่น่ารักจังเลยอ่ะลูกๆ เนี่ยลูกๆอ่ะนะคะ ใส่ใจสนใจเขาบ้าง เนี่ยเขาหึงแล้วนะ เขาคิดมากแล้วนะ เขาท้อแล้วนะ ลูกๆเพิกเฉยเขาเนี่ยไม่สนใจเขาดูแลเขาบ้างนะคะ ลูกๆนะ <laughs> ดีใจจังเลยพลังงานดีมากเลยค่ะลูกๆวันนี้ โอ้ยน่ารักกรุบกริบค่ะลูกๆ โอเค แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไป ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แบบละเอียดเจาะลึกนะคะ ทักไลน์ กดลิงก์ได้ที่หน้าไบโอของอาจารย์แม่ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ มีแพ็กเกจดูดวงมากมายให้เลือกดูนะคะ เอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะลูกๆ กดรับพลังงาน กันเลยนะ กดแชร์ด้วยนะ จะได้เกิดขึ้นกับลูกๆวัน